สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนมวยทุกท่านทุกคนครับ ก็กลับมาเจอกับผมหมอมวยบ้านนอกเช่นเคยครับ สำหรับวันนี้ก็มาเจอกันในข้อมูลเพิ่มเติมศึกมวยไทยพลังใหม่ ประจำวันพุธที่ 14 พฤษภาคม 2568 โดยช่อง 24 True 4 U ก็ทำการถ่ายทอดสดจากเวทีมวยราชดำเนินในช่วงที่ 1 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาไปจนถึงเวลา 20 นาฬิกาโดยประมาณ โปรโมเตอร์คุณสมายสกุลเมตตาพร้อมทีมงานกลุ่มพลังใหม่ ก็ช่วยกันประกบคู่มวยไว้ตามใบรายการดังนี้ครับ คู่ที่ 1 เด่นลำปาวปอขนส่งยิม เจอกับโซระบ้านแรมบ้าที่พิกัด 112 ปอนด์ คู่ที่ 2 เพชรรัฐภูมิ ลูกเจ้าพ่อกุมภกัน เจอกับสองชาติสีโอปอ พิกัด 120 คู่ที่ 3 คู่รองปตักเอกซินบีมวยไทย ใส่กับชาละวันหยกขาวมวยไทย พิกัด 128 ปอนด์ คู่เอกคู่ที่ 4 บุญชูสอบุญมีฤทธิ์เจอกับ พลายพยัคฆ์สอสมหมายที่พิกัด 126 ปอนด์ครับ เช่นเคยครับก่อนจะไปฟังทัศนวิจารณ์ศึกมวยไทยพลังใหม่ทั้ง 4 คู่ หมอมวยก็ขอกำลังใจจาก FC ทุกท่านทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ส่วนเซียนมวยท่านใดที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเข้าไปลุ้นไปเชียร์มวยรักมวยชอบของตัวเองในเวที หมอมวยก็ขออนุญาตแนะนำมวยพักยก PY24 ช่วยท่านได้ครับ มวยพักยก PY24 ระบบออโต้ได้มาตรฐานบริการดีบริการฉับไว สนใจก็แอดไปที่ ID Line @PY24 @PY24 จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลา อย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยบ้านนอกแนะนำมาจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับไปกันครับ ทัศนวิจารณ์คู่ที่ 1 เด่นลำปาวปอขนส่งยิม เจอกับโซระบ้านแรมบ้าพิกัด 112 ปอนด์ มาดูที่มุมแดงครับ เด่นลำปาวปอขนส่งยิมอายุ 18 จากกาฬสินธุ์ ส่วนสูง 170 น้ำหนักปล่อยๆ 53 กิโลกรัม ก็ชกมาประมาณ 50 ครั้ง ซ้อมที่ปอขนส่งยิม จังหวัดระยองครับ ตัวนี้เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดี ดักสาดแข้งเตะซ้ายต่อซ้ายเหลี่ยมเชิงดีนะครับตั้งรับจับทางโรโตโรบวก แต่ว่าหายไปนานครับ ฟอร์มก่อนหายไปก็มีแพ้น็อกยก 2 ยอดขุนพลสพงษ์อมรที่ศึกเจ้ามวยไทย แพ้คะแนนพลังทรัพย์ลันนาโฮมสเตย์แอนด์เรสตอรองที่ศึกมวยไทยพันธมิตร ล่าสุดแพ้คะแนนคูลิป ผู้ใหญ่พรชัยท่าสาราที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ เมื่อวันที่ 12 มิถุนายนปี 67 ก็หายไปประมาณ 11 เดือนครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินโซระบ้านแรมบ้าอายุ 16 จากญี่ปุ่น ส่วนสูง 165 เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ 53 กิโลกรัม ก็ชกมาแล้วประมาณ 15 ครั้งนะครับซ้อมที่บ้านแรมบ้าครับ ตัวนี้เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในเหนียวแน่นเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั้มรัดฟัดตีบูดุดันปอดใหญ่ปลายแรงกล้าแลกกล้าลุยครับ ก็หายไปนานครับ ฟอร์มก่อนหายไปก็มีแพ้คะแนนสอนธนงรถสวยจ่าเจต2ครั้งที่ ศึกมวยมันสนั่นเมืองเมื่อปลายปี 66 นะครับล่าสุดนี้กลับมาเมืองไทยอีกครั้งหนึ่ง ก็มาแพ้น็อกยก 2ดีเซลเล็กสอสีทองที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ เมื่อ 26 กุมภาพันธ์ปี 68 ที่ผ่านมานี่เองครับ ครับลูกเกมที่น่าจะเป็น แดงเด่นลำปาวปอขนส่งยิมอายุ 18 เป็นรุ่นพี่ 2 ปีฝีมือกระดูกมวยดีกว่าเยอะนะครับแต่ว่าหายไปนาน ได้สูงได้ลอยแต่ว่าสภาพร่างกายน่าจะเป็นรองนักชกจากญี่ปุ่น ส่วนน้ำเงินโซระบ้านแรมบ้านักชกญี่ปุ่นนะครับ ก็ หายไปนานนะครับประเภทอาวุธหลากหลายใจเกินร้อยแข็งแกร่งแข็งแรงครับเข่าในเหนียวแน่นปั้มรัดฟัดตี ส่วนต้นๆนี่ผมดูว่าเด่นลำปาวนะครับดักสัตว์แข้งเตะซ้ายต่อยซ้ายน่าจะออกนำไปก่อนแต่ว่าไปปลายผมมองว่าน้ำเงินโซระบ้านแรมบ้าจะอาศัยท่าทรหดที่ดีกว่าเดินบทเดินเบียดปั้มรัดฟัดตีแซงเอาชนะเด่นลำปาวได้ท้ายๆครับ คู่แรกผมให้น้ำเงินโซระบ้านแรมบ้าเป็นมวยรักมวยชอบระดับ1ดาวครับ ไปกันต่อคู่ที่2กันเลยครับเพชรรัฐภูมิลูกเจ้าพ่อกุมภกัน เจอกับสองชาติสีโอปอพิกัด120 ปอนด์เท่ากัน มุมแดงเพชรรัฐภูมิลูกเจ้าพ่อกุมภกันอายุ 16 จากชัยภูมิส่วนสูง 167 น้ำหนักปล่อยๆ 58 กิโลกรัม ก็ชกมาประมาณ 30 ครั้งนะครับซ้อมที่ลูกเจ้าพ่อกุมภกันจังหวัดสระบุรีครับ ตัวนี้ก็เป็นมวยไฟเตอร์เดินเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดถนัดขวาปั้มรัดฟัดตีบูดุดันขยันออกอาวุธ 5 ไฟหลังนี่ชนะ 3 แพ้ 2 โดยเฉพาะ 3 ครั้งหลังนี่ยังไม่แพ้ใครแล้วก็น็อกด้วยนะครับ 3 ครั้งหลังก็มีชนะคะแนนพนมทวนเล็กศักดิ์อินเตอร์ที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ ชนะน็อกยก 4 แสนเมืองน้อยสิทธิ์กำนันเหน่งที่ศึกมวยไทยพันธมิตร ล่าสุดก็เอาชนะน็อกยก 3 รถถังน้อยสอสำเริงชัยที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินสองชาติสีโอปออายุ 20 จากกัมพูชาส่วนสูง 165 น้ำหนักปล่อยๆ 52 กิโลกรัม ชกมา100 กว่าครั้งนะครับซ้อมที่สีโอปอจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับตัวนี้ก็เป็นมวยไฟเตอร์เดินเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดถนัดขวาบูดุดัน ท่าทรหดดีมีฮึดตลอดปอดใหญ่ปลายแรงครับ 5 ไฟหลังชนะ 2 แพ้ 3 3 ครั้งหลังมีแพ้คะแนนน้องแชมป์จ่าติ๊กอุบลที่ศึกจิตเมืองนนท์ ชนะคะแนนสรานบองสอทรงธรรมที่ศึกเจ้ามวยไทย ล่าสุดเอาชนะน็อกยก 4 สรันบองได้ที่ศึกเจ้ามวยไทยครับ รูปเกมที่น่าจะเป็นสำหรับคู่นี้ แดงเพชรรัฐภูมิลูกเจ้าพ่อกุมภการอายุ 16 เป็นรุ่นน้อง 4 ปีครับ ได้ลอยนิดๆแต่ว่าน้ำหนักปล่อยๆมากกว่าถึง 6 โลครับ ส่วนน้ำเงินสองชาติสีโอปอรุ่นพี่จากกัมพูชากระดูกดีกว่าเยอะชกมาเป็นร้อยครั้งนะครับถ้าทรหดได้หัวใจดี ต้นๆนี่เตะขาต่อยหมัดมีลุ้นนับลุ้นน็อกก่อนนะครับ แต่ส่วนตัวผมมองว่าเพชรรัฐภูมิลูกเจ้าพ่อกุมภการครับถ้าต้นๆไม่ร่วงไม่หล่นปลายๆจะอาศัยเหลี่ยมมวย IQ มวยที่ดีกว่าปั๊มรัดฟัดตีแซงเอาชนะสองชาติได้ท้ายๆครับ คู่นี้ผมให้แดงเพชรรัฐภูมิ ลูกเจ้าพ่อกุมภการเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 2 ดาวครับ ไปกันต่อคู่ที่ 3 ครับ ซึ่งเป็นคู่รองประจำวันนี้ครับ ประตักเอกสินบีมวยไทยเจอกับสารวันหยกขาวมวยไทยพิกัด 128 ปอนด์ ประตักเอกสินบีมวยไทยอายุ 27 จากนครศรีธรรมราชส่วนสูง 167 น้ำหนักปล่อยๆ 62 กิโลกรัมชกมาร้อยกว่าครั้งนะครับก็ซ้อมที่ซินบีมวยไทยจังหวัดภูเก็ตครับ ตัวนี้ก็เป็นมวยไฟเตอร์เดินเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดปั้มรัดฟัดตีบูดุดันเตะหนักต่อยแรงศอกคมเก๋าเกมครับ แต่ว่าฟอร์มการชกนี่ยังอยู่ในช่วงขาลงครับ5ไฟหลังนี่ชนะ 1 แพ้ถึง 4 4 ไฟล่าสุดนี่ยังไม่ชนะใครครับ3ครั้งหลังก็มีแพ้คะแนนเทพทักษิณสอสอนสิงห์ที่ศึกเจ้ามวยไทย แพ้คะแนนแรมบองสอเทรพัฒน์ที่วันลุมพินี ล่าสุดแพ้คะแนนเพชรภูผาเอกปูยีนที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินสารวันหยกขาวมวยไทยอายุ 24 จากบุรีรัมย์ส่วนสูง 165 น้ำหนักปล่อยๆ 67 กิโลกรัม ชกมาร้อยกว่าครั้งเหมือนกันนะครับซ้อมที่หยกขาวแสนชัยยิม สุขุมวิท 16 ครับ ตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีดักสาดแข้งเตะขวาต่อยขวาสากฟันอันตราย เหลี่ยมเชิงได้ปลายมั่นคงครับ ฟอร์มการชกก็ยังอยู่ในช่วงขาลงเช่นกันครับ5ไฟหลังนี่ชนะ 1 แพ้ถึง 4 3 ครั้งหลังมีแพ้น็อกยก 4 สู้ศึกที่ซีมวยไทยที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ ชนะคะแนนศิลาเงินลานาโฮมสเตย์แอนด์เรเตอร์รองที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ ล่าสุดแพ้คะแนนตวงทรัพย์สสละชีพที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ครับ ดูจากฟอร์มการชก ของทั้งคู่แล้ว5ไฟต์นี่ แพ้ 4 ชนะ 1 พอๆกันครับวันนี้ก็ถือว่ามาแย่งกันเกิดก็ว่าได้นะครับ แดงปะตักเอกสินบีมวยไทยอายุ 27 เป็นรุ่นพี่ 3 ปีนะครับได้ลอยนิดๆแต่ว่าน้ำหนักปล่อยๆน้อยกว่าถึง 5 โลครับ ปฏักเอกมวยเข่าเดินเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดปั้มรัดฟัดตี ส่วนน้ำเงินสารวันหยกขาวมวยไทยดักสาดแข้งดักเสียบดักแทง ชิงทำก่อนและป้องกันเข่านะครับจะเบียดเอาชนะรุ่นพี่ปฏักเอกได้ท้ายๆครับ คู่นี้ผมให้น้ำเงินสารวันหยกขาวมวยไทยเป็นมวยรักมวยชอบระดับ3ดาวครับ ไปต่อกันคู่ที่4ครับซึ่งเป็นคู่เอกประจำวันนี้ครับบุญชูส.บุญมีฤทธิ์ เจอกับพลายพยัคฆ์ส.สมหมายพิกัด126ปอนด์เท่ากัน มาดูที่มุมแดงครับบุญชูส.บุญมีฤทธิ์อายุ21จากสุราษฎร์ธานีส่วนสูง175น้ำหนักปล่อยๆ58กิโลกรัมชกมา50กว่าครั้งซ้อมที่ส.บุญมีฤทธิ์ ตัวนี้ก็เป็นมวยเข่าอาชีพเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั้มรัดฟัดตีบูดุดันปอดใหญ่ปลายแรงเหลี่ยมเข่าเก๋าเกมศอกคมครับ5ไฟหลังชนะ2แพ้3 3ครั้งหลังมีแพ้คะแนนขุนศึกน้อยบุมเด็กเซียนที่ ศึกมวยไทยพันธมิตร แล้วก็ชนะคะแนนซื่อสัตย์มานพมวยไทยยิมที่ศึกเจ้ามวยไทย ล่าสุดก็เอาชนะน็อกยก2สู้ศึกทีซีมวยไทยที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินพลายพยัคฆ์ส.สมหมายอายุ21จากนครศรีธรรมราชส่วนสูง183เซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆ60กิโลกรัม ก็ชกมา90กว่าครั้งซ้อมที่เพชร40,000นครศรีธรรมราชครับ ตัวนี้ก็เป็นมวยเข่ารูปร่างสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บเตะซ้ายต่อยซ้ายปั้มรัดพัดตีบูดุดันปอดใหญ่ปลายแรง แต่ว่าหายไปนานครับเกือบ8เดือน ก่อนหายไปก็มีแพ้คะแนนแมมมอสสสละชีพที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ แพ้น็อกยก3ปานเทพสิทธิ์หนุ่มน้อยที่ศึกมวยดีวิถีไทย แล้วก็ล่าสุดชนะคะแนนสิงห์ธนวัฒน์นกยีนลัดกระบังที่ศึกมวยไทยพันธมิตรเมื่อวันที่23กันยายนปี67ก็หายไปเกือบ8เดือนอย่างที่บอกครับ รูปเกมที่น่าจะเป็นสำหรับคู่นี้แดงบุญชูส.บุญมีฤทธิ์อายุ21เท่ากับคู่ชกนะครับทั้งคู่20ปีเท่ากันนะครับ ของบุญชูนี่จะเสียเปรียบส่วนสูงและก็น้ำหนักปล่อยๆก็น้อยกว่า2โลด้วยแต่ว่าสภาพร่างกายดีกว่าเพราะว่าชกประจำสม่ำเสมอนั่นเองนะครับ ส่วนน้ำเงินพลายพยัคฆ์ส.สมหมายได้สูงได้ลอยเวทไปปล่อยมากกว่า2โลแต่ว่าสภาพร่างกายเป็นรองเพราะหยุดไปนานครับ คู่นี้เข่าเจอเข่าเก๋าเจอเก๋า แพ้ชนะวัดกันที่แรงปลายครับใครเหลือเยอะก็โอกาสชนะมีสูงครับ ส่วนตัวผมมองว่า บุญชูส.บุญมีฤทธิ์ครับจะอาศัยสภาพร่างกายที่ดีกว่าเดินบทเดินเบียดปั้มรัดฟัดตีแซงเอาชนะพลายพยัคฆ์ได้ท้ายๆครับ ผมให้แดงบุญชูส.บุญมีฤทธิ์เป็นมวยรักมวยชอบระดับ4ดาวครับ ครับก็จบทัศนวิจารณ์ศึกมวยไทยพลังใหม่ทั้ง 4 คู่นะครับ ก่อนจะไปดูสรุปมวยรักมวยชอบ หมอมวยก็ขอโอกาสแนะนำมวยพักยก PY24 ครับ มวยพักยก PY24 ระบบออโต้ได้มาตรฐานบริการดีบริการฉับไว สนใจก็แอดไปที่ ID Line @PY24 ครับ @PY24 จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลา อย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยบ้านนอกแนะนำมาจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ไปครับสรุปมวยรักมวยชอบศึกมวยไทยพลังใหม่ประจำวันพุธนี้ คู่ที่ 1 ผมให้น้ำเงินครับ โซระบ้านแรมบ้าเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 1 ดาว เข่าแรงแซงปลายปลาย คู่ที่ 2 ให้แดงเพชรรัฐภูมิ ลูกเจ้าพ่อกุมภกันเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 2 ดาว หนักแรงเหลี่ยมเข่าเก๋ากว่า คู่ที่ 3 ให้น้ำเงินครับ ชาละวันหยกขาวมวยไทยเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 3 ดาว เหลี่ยมมวย IQ มวยดีกว่าครับ คู่ที่ 4 ให้แดงบุญชูสบุญมีฤทธิ์เป็นมวยรักมวยชอบระดับ 4 ดาว สภาพร่างกาย ปลายมั่นคงกว่าครับ ครับข้อมูลเพิ่มเติมทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงทัศนวิจารณ์เบื้องต้นเท่านั้นนะครับ ผลการวิจารณ์อาจจะไม่ผิดบ้างถูกบ้าง ถ้าเห็นด้วยก็ตามกันได้ ถ้าเห็นต่างก็สวนได้เลยไม่ว่ากันครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ